ก็ช่วยกันทำบุญนะคะ อ๋อพี่จุ้ยให้1,000หน้าหมาไอ้หน้าม้าเราให้1,000แล้ว มีใครสู้ไหมคะ 1,200 บาท 2,000 บาท 2,000 บาท 3,000 บาทแล้วค่ะ 3,000 ต่อแล้ว มีใครสู้ไหมคะมีใครสู้ไหมคะ 3,000 บาทแล้ว ร่วมกันทำบุญ 4,000 บาทแล้วค่ะ ไหนๆขอดมซิว่ามันหอมไหม โอ้ยหอมมากกลิ่นแฟร์ชัดๆมีใครสู้ไหม 5,000 บาทแล้วค่ะตอนนี้ราคาขึ้นมาที่ 5,000 บาทแล้วมีใครสู้ไหม 5,000 บาทแล้ว 5,000 บาทแล้วค่ะ 5,500 บาทค่ะ 5,500 บาทแล้ว เชอะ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  ไอ้แพรหอมทีเดียวจุ๊บ 5,500 บาท มีใครสู้ไหมมีใครสู้ไหม5,000 6,000 บาทแล้ว 6,000 แล้วมีตัวนี้ราคา 6,000 บาทแล้วนะคะ 7,000 บาทแล้วค่ะ ว้าว 7,000 แล้วมีใครจะสู้ไหม อ๋อมีการเซ็นที่โบด้วยใช่ไหมคะ มีการอ๋อแจกโบเหรอ เท่าไหร่นะ7,000 10,000แล้วค่ะ 10,000ได้เบอร์โทรศัพท์ไป3ตัวเอ้ยให้ไป4ตัวเลยเบอร์โทรศัพท์ไป4ตัวก่อน 10,000เอาเบอร์โทรศัพท์ไป4ตัว เดี๋ยวอีกที่เหลือเดี๋ยวตามมา อ่ะ 10,000 บาทครั้งที่เท่าไหร่คะ 11,000 ใช่ไหม 11,000 บาทแล้วค่ะ 12,000แล้วค่ะ อ่ะพี่นกสินใจให้เท่าไหร่คะ 13,000 บาทแล้ว 13,000แล้วนะคะ 14,000ค่ะ 14,000แล้ว อ้าวมีเบอร์โทรศัพท์เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวแล้วเหรอคะโอ้ย 15,000แล้วอ้าวเพิ่มอีกตัวหนึ่ง อ่ะ 16,000 16,000แล้วค่ะ มีใครให้มากกว่านี้ไหม 16,000 ครั้งที่หนึ่ง 17,000ค่ะ 17,000แล้ว รับ 20,000 เมื่อไหร่เอาไปครบเลย เป็นเบอร์โทรศัพท์ของพี่โจโจ้ผู้จัดการไม่ใช่ ไว้ติดต่องานไง อ่ะเดี๋ยวเอาทีละชิ้นทีละชิ้น 17,000แล้ว อ่ะ 20,000แล้ว20,000แล้ว
19,000 19,000เมื่อกี้
19,000อ่ะ 19,000แล้วอีกนิดเดียวมา สู้กัน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งถึง20,000แล้วแถมมอเตอร์ไซค์ขับกลับบ้านเลยเอามาเอามอเตอร์ไซค์มาโชว์เขา20,000ครับรับมอเตอร์ไซค์ขับกลับบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวอย่าคิดว่าจะได้ง่ายๆผู้ชายคนนี้ไม่ได้ได้กลับไปง่ายๆนะคะดูซิว่ามีใครให้มากกว่า20,000ไหม
แสนนึงเอาแฟนกลับบ้านไปเลย
20,000 บาทครั้งที่หนึ่ง20,000 บาท 21,000ค่ะ 21,000แล้ว 21,000 22,000ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้อง Fair เดินหมุนตัวโชว์ดีกว่า เดินตามเลยเดินตามเครื่องเสียงดนตรี เต้นโชว์เต้นโชว์ เดินซ้าย เดินขวา ชิคกี้พายชิคกี้พาย มีใครให้ราคาเพิ่มไหมคะ22,000ครั้งที่หนึ่ง 23,000 23,000แล้วมีใครสู้ไหม 23,000ครั้งที่หนึ่ง สู้ไม่สู้ 23,500 23,500ครั้งที่หนึ่ง เอางี้ดีกว่าไม่เล้าใจ ขอเป็นแบบว่า ซุกซอกซอกคออย่างนี้ เอาไว้อย่างนี้ ว่าเราซุกอยู่ตรงซอกคอจริงๆเรานอนกันอย่างนี้จริงๆเท่าไหร่แล้วนะ2 24แล้วค่ะ 24,000แล้วหนีบเอาไว้หนีบเอาไว้ อ่ะรถหนีบตรงจักรแลเอาไว้24,000แล้วมีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ24,000ครั้งที่หนึ่งค่ะ24,000ครั้งที่สอง 24,500เอาละค่ะมา24,500แล้วมีใครให้มากกว่านี้ไหม24,500ครั้งที่หนึ่ง 24,500ครั้งที่สอง 24,700มีใครจะให้มากกว่านี้ไหม มีใครให้มากกว่านี้ไหม 24,100 บาท241 24,100 บาท 247
ใครจ่าย ใครตะโกน
24,000 700 24,800อ่ะโอ้24,000อันนี้มีประวัติไหม ประวัติยังไง ประวัติยังไงคะน้องเฟย์ไหนอธิบายให้พี่ฟังซิไอ้รถคันนี้เนี่ย
อันนี้คุณแม่เขาให้มาครับตอนวันเกิดปีที่แล้วครับ
คุณแม่ ตอนที่เกิดวันเกิด
ไม่ใช่วันเกิดปีที่แล้วครับ
อ๋อ
เพราะว่าเขารู้ว่า Fair ชอบมอไซค์
อ๋อ
แล้วเขาไม่อยากให้ขี่มอไซค์ครับ
ชอบ อ๋อแม่คือประเด็นคือน้องชอบมอเตอร์ไซค์แต่คุณแม่เนี่ยไม่อยากให้ขับมอเตอร์ไซค์เพราะว่ากลัวเป็นอันตราย
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ไหมก็เลยถอยมอเตอร์ไซค์คันนี้มาให้
ถูกต้องครับ
แล้วก็เอาไว้ขี่เล่นที่บ้านอ๋อ
แล้วขี่เล่นที่บ้านครับถูกต้องครับ
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วคะ 24,800 บาทครั้งที่หนึ่ง 25,000แล้วตอนนี้ 25,000แล้วนะคะ 25,000ครั้งที่หนึ่ง 25,000ครั้งที่สอง เอ้ย 25,000ครั้งที่หนึ่ง 25,000ครั้งที่สอง 25,000ครั้งที่ สามขายไปเลยค่ะ มาเลยค่ะเชิญค่ะ มาทั้งแก๊งก็ได้มา 25,000มาค่ะ ระหว่างที่ถ่ายรูปนะคะทางด้านนู้นเราก็มีขายเสื้อนะคะ ราคา300 บาทเท่านั้นนะคะ300 บาท เสื้อพร้อมลายเซ็นนะคะศิลปินที่ท่านชื่นชอบนะคะ โอเคใครจะเป็นคนจ่ายเงินคะจ่ายเงินทางด้านนู้นนะคะ ไป โอเค ตอนนี้นะคะ ไม่ทราบว่า มีใครเป็นแฟนคลับพี่อาร์เดอะสตาร์ทางด้านนี้